สวัสดีครับโชคัดีมีชัยภูมินะฮะกับอาจารย์โอนะครับวันนี้เราอยู่แถวประเวศ
สวัสดีคร บ อืม ครับผม ปะเวทใช่
เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาตามหาผี
อืม อ่าฮะ
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มองเห็นได้ในเรื่องของชัยภูมิฮวงจุ้ย
ใช่
นั่นก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้อาจารย์โอบอกว่ากระแสเข้า
เรามาตามหากระแส
กระแสไม่เข้าหรือเข้า
กระแสไม่เข้าไม่เข้า
กระแสไม่เข้า
ใช่
องศาดี
องศาดีนะแต่กระแสไม่เข้าแปลกไหมเจ
เออแปลกแปลกแปลก
เออบางคนเนี่ยไปซื้อบ้านซื้ออะไรคิดว่าทำเลตรงนี้มันจะดี
ครับ
อ่าดูไปหมดแล้วอะไรหมดแล้วแต่กลับกลายแล้วการใช้ชีวิตไม่ดีเลยทำธุรกิจไม่ดีแย่เลยพี่เจอ่านี่แหละ
อืม ครับผม อ่าฮะ แต่เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นพี่ออมสวัสดี
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับลืมไปเลย
ลืมลืมลืม พี่ออมสิ่งที่มองไม่เห็นเดี๋ยวเราไปคุยกันใน
ครับ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะวันนี้เราจะคุยแค่เรื่องชัยภูมิและฮวงจุ้ย
อ่า อืมครับผม
โอเควันนี้อาจารย์โอบอกว่าโอ้โหองศานี่ดีมากเลย
อืม
อยู่ทิศตะวันตก
ตะวันตก
หลังพิงตะวันออกอ่าหลายๆคนเนี่ยจะกลัวทิศตะวันตกเพราะว่าคิดว่าใช้ชีวิตอยู่แล้วแล้วจะตกจะนู่นจะนี่จะชีวิตไม่ดีเกี่ยวไหมอาจารย์
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เออ
มันเกี่ยวอยู่ที่ว่าอยากดีต้องกระแสเข้า
เออ
จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องการสิ่งเดียวคือกระแส
อ่ะ
กระแสคือพลังงานที่มองไม่เห็นแต่เราต้องตามหามันว่าทำยังไงถึงให้เข้าบ้าน
ครับ อ่า
ถ้าเข้าบ้านเราได้เราก็จะดีขึ้นความเจริญรุ่งเรืองดีการเงินดี
ครับ อือฮึ
ชีวิตเราก็จะดีขึ้น
ครับผม
อ่า
อันนี้ผมจะบอกก่อนนะพี่ออมนะ
ค่ะ
ส่วนมากเนี่ยคนที่อยู่ทิศตะวันตก
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าค้าขายไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
กระแสที่มันไม่เข้าเนี่ยคือทุกคนกลัวแดดทิศตะวันตก
อ่า
เขาก็จะหาสแลนมาปิดปื๊ดหามหลังคาปิดปิดทั้งลมปิดทั้งแดด
มืด อืม
เพราะนั้นตรงนี้แหละคือกระแสไม่เข้าถูกไหม
อ่า ครับ
ทิศตะวันตกเลยแย่แต่ทำไมคนอื่นเขาขายทิศตะวันตกดีดี
ครับ อือฮึ
อย่างเช่นตรงนี้ก็โล่งเห็นไหม
อ่าโล่ง
ไม่มีปิดไม่มีอะไรเลยแต่กระแสไม่เข้าเพราะอะไรอาจารย์
ครับผม อ่าฮะเอาหลักๆเลยที่เรายืนอยู่นะ
อ๋อ
สิ่งที่คนกระแสเนี่ยกระแสเราเอาเอาจากสายตาเราก่อนพี่เจแล้วการมองเห็นของเราก่อน
ครับ อืม
อ่ะฮะงั้นคนที่มาไกลกระแสไหลมา
อือฮึ
กระแสไหลมาเราก็ต้องเห็นกระแสของเงินก่อน
ครับ
ถ้าเดินออกมาหน้าประตูบ้านนะเราต้องเห็นกระแสของเงินแต่นี่เราไม่เห็นกระแสของเงินเพราะฝั่งนี้ปิด
อืม อืม ครับ อ่ะนี่อาจารย์โอกำลังจะบอกว่านี่ครับ ปิด
ปิด
อ่ะมาฝั่งนี้อีก
อ่ะฝั่งนี้อีก
ปิด
ปิดอ่าครับ
อ่าแล้วเป็นยังไงพอปิดแล้วเป็นไงอาจารย์
งั้นกระแสเนี่ย มันก็จะเลยผ่านตา ผ่านตาไงนึกออกไหม
อ่าฮะ
มีช่องแค่นี้ประตูบ้านผ่านตา
ส่งผลให้
ส่งผลให้เนี่ยมันไม่มีอะไรเข้ามาในบ้านเรา
อืม
อ่าพอไม่มีอะไรเข้าบ้านธุรกิจเนี่ยหรือคนที่จะเข้ามาอยู่ในร้านเราเนี่ยมันก็น้อยเพราะหลักๆเลยหลักหลักก็ไปคือคนบอกคนมองไม่เห็น
อ่า
คนมองไม่เห็น
ผมถามก่อนเจอปัญหานี้ไหมคนไม่เห็นร้าน
ใช่ค่ะใช่ ๆ
เออนั่นไง
คนมันมองไม่เห็นนี่หลักตรรกะง่ายๆเลยพี่เจ
ครับ
งั้นถ้าเราเปิดตรงนี้นะสมมติเราเปิดอันนี้เพราะกระแสไหลมามาทางนี้
อืม ครับ
ไอ้ฝั่งนี้ได้ไม่เป็นไร
อืมอืม
เรามีป้ายอยู่
ปิดไว้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ฝั่งที่คนมาเนี่ยเขาต้องมองเห็นเรา
ไม่เป็นไร เขาต้องมองเห็นเรา
อ่า
อ่านี่แหละป้ายเราคือร้านเสริมสวย
ครับ
นั่นแหละครับ
อืมฮึ
อ่าอันนี้ง่ายๆเลย
อันนี้เรื่องของกระแส
กระแสเลย
ค่ะ
กระแสนั่นคือเราเราหลักหลักตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือการมองเห็นนั่นแหละ
ใช
อ่า ถ้าเขามองเห็นเราก็แปลว่าเขาต้องเห็นร้านเรา
่
แต่ตอนนี้ทุกคนเลยร้านเรานะพี่ออม
ใช่
ค่ะค่ะใช่
อ่า โอเคคราวนี้อันนี้คือเรื่องของกระแสที่มองไม่เห็น
อือฮึ ครับผม
อ่าฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านนี้อ่ะ อาจารย์โอเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะมีการวัดว่าตรงนี้คือทิศคนทิศ
ใช
ฟ้าทิศ
่ คือมันจะมีเขาเรียกว่าตรงไฟแล้วก็องศาเนี่ยองศาของคน
อ่า ครับ
ฟ้าดินคนนั่นแหละองศา
ฟ้าดินคน เพราะฉะนั้นเส้นนี้คือองศาของ
อ่าแต่ อ่าคน
คนบ้านหันหน้าองศาของ
คน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกับคนหลังนี้อยู่ได้นะ
แต่มันเหนื่อยนะ
หาเงินได้นะ แต่ต้องอะไร
มันจะเหนื่อย
อ่าต้องเหนื่อย
ต้องเหนื่อย
เออ เหนื่อยไหม
มากค่ะ
มากเลย เจอปัญหาเยอะแยะว่าตอนนี้ในหัวพี่ออมเนี่ยคือแบบกูเครียดอยู่อย่าเพิ่งมาถามเลยกูได้ไหม <laughs> คือตอนนี้มันแย่ถึงขนาดไง
อ่า
พี่ออม
คือแบบว่า บางวันไม่มีงานคือทั้งอาทิตย์ไม่มีเลยอย่างเงี้ย
อืม ถอยหลังไปก่อนหน้านี้ประมาณกี่ปีนะ
อืมมันขนาดเนี้ย
ก่อนย้ายมานี่
เจ็ดเจ็ดปีหกเจ็ดปี
เจ็ดปีที่แล้วนี่บอกเลยว่าร้านนี่
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนทำงาน
อ่า
คนเยอะ
กันข้ามวัน
เออ
โอ้โหใช่ไหม
แต่วันนี้เป็นแบบนี้เพราะย้ายมาอยู่ที่นี่ ถูกไหม
ใช่
โอเค อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถูกไหมอาจารย์โอ
ครับ ครับผม
อ่ะอันนี้คือกระแสของคน
ใช่
บ้านกระหันองศาของคน
ครับผม
คนเจอคน
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย แต่หาเงินได้นะแต่หาเงินได้นะ
ครับ กระแสที่ดีนั้นจะเป็น
อ่า
คนอยู่ตรงกลาง
อ่าฮะ
เนี่ยฟ้า คนดิน
อ่า
คนอ่ะเจอฟ้าได้คนเจอดินได้
คนเจอฟ้าได้คนเจอดินได้
แต่ฟ้ากับดินเจอกันบ่ได้
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าองศาเรามันอยู่ฟ้า
ใช่ ใช
เจอ่ดินหรือเปล่า
ใช่
อ่า แต่นี่เจอคนเจอคน
โอ้โหเหนื่อย
ทำได้แต่ต้องเหนื่อยหน่อยอ่ะคราวนี้ไหนก็จะเหนื่อยแล้ว
ครับผม
มาเข้ามาด้านในครับ บริเวณเนี่ยจะบอกว่าพี่พี่ออมบอกว่ามันไม่มีใครเห็นเราเลย แม้กระทั่งลูกค้าก็ทักว่าหาร้านไม่เจอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
มีไหม อ่าฮะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์โอ ถ้าเราจะทำให้กระแสมันเข้าเราต้องทำยังไง
จริงๆเอากระแสจากสายตาไปก่อนแล้วกันพี่เจ
ครับ
อ่ะก็คือการเปิด
เปิดด้านข้าง
อะไรอ่าแล้วก็
ข้างนี้ข้างเดียว
ข้างเดียวพอ
อืม
อ๋อค่ะ
อ่าข้างนี้ข้างเดียวพอ
อืม
แล้วก็ให้เขาเห็นป้าย
ครับ
อ่าเสาไฟตรงเนี้ยไม่มีไม่มันไม่เป็นปัญหาหรอก
อ่า
ของเราเด่น
ครับ
คือจบ
อ่า
อ่าเดี๋ยวตรงเนี้ยประตูบ้านเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือทำให้มันเห็นมากขึ้น
ครับ อืม
อ่าการที่จะเห็นมากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเติมอะไรใส่เข้าไปสักหน่อยหนึ่ง
ให้เป็นจุดสังเกต
ให้จุดสังเกต
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงที่มันหมุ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 นเวลาเราเปิดร้านซาลอนเนี่ย
อือฮึ
ตัวนี้ต้องเปิดตลอดห้ามปิด ถูกไหมอาจารย์
ครับผมใช่
อ่า ตรงนี้จุดหนึ่งนะทำไมไม่เปิดวันนี้
วันนี้ทีมงานมาก็เลยปิดแต่ปกติเปิดค่ะ
ปกติเปิดนะ โอเคนี่เขามีการเปิดแล้ว
อ่านั้นกระตุ้นเพราะฉะนั้นกระตุ้นฝั่งนึงก็คือการขยับ
ครับ
ก็คือฝั่งมังกร
อ่าฮะ
อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในบ้านพี่เจ
อ่ะเข้ามาดูในบ้าน
ครับผม
อันนี้เราพอเราจะเข้ามาสิ่งที่เราเจอนะเวลานี้นะ
อ่านี่แหละ
เราเปิดเจออันนี้
เจอแท่นบัง อะไรนะโต๊ะ
จะทำอะไรพี่ออม
ก็ว่าจะขายอะไรนิดๆหน่อย
ทำมานานยัง
ๆนานแล้วนะปีสองปีได้
สองปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ไม่ได้ขายค่ะ
สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจานโอ
ตรงนี้คือบังหน้าร้านชัดๆเลย
โอ้
บังประตูเพราะนั้นกระแสจริงๆเนี่ยที่จะเข้าเนี่ยเพราะเจอนี่บังเนี่ยมันก็จะยากแล้วพี่เจ
ครับ อือฮึ
หลักของฮวงจุ้ยคือห้ามมีอะไรบังประตู
สวัสดีครับผมเจจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศอ้าปากค้างสตูดิโอนะผมจะให้ดูน้องๆนี่ ใช้คอมจอกี่ตัวน้อง
สองจอครับ
สองจอนะนี่ก็จอสองจอนะฮะรวมกับนี่ครับเครื่องตัดขนาดใหญ่นะกินกำลังไฟสูงมากนะฮะแล้วก็นี่ก็สองจอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เนี่ยห้ามห้ามยุ่งใช่ไหมอันนี้อีกสองจอนะนี่อีกสองจอนี่อีกสองจอดูครับคอมตัดแต่ละเครื่องของเราเนี่ยกินไฟเยอะมากนะฮะรวมทั้งแอร์ตัวนี้นะฮะประมาณ สามหมื่น บี ที ยู นะแล้วก็ออฟฟิศนี่ข้างในก็ยังมีใช้ไฟ มีตู้เย็นอีกนะครับแล้วก็มีชั้นบนด้วยนะครับแล้วก็นี่นี่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องมีปริ้นตนปรินเตอร์มีครบหมดเลยและผมจะให้ดูครับด้านนอกเนี่ยผมจะมี รถไฟฟ้ามีชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับแล้วก็จะให้ดูครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้ไฟขนาดนี้ คุณดู มิเตอร์ของเราครับ นิ่งเลยขยับจิ๊ดเดียวเห็นไหมฮะ ขยับเหมือนตัวสล็อตเดินน่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแดดดีๆแบบนี้นะฮะเรามาหาประโยชน์จากแสงแดดที่เราได้จากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแดดดีเราก็ใช้ไฟฟรีนะฮะใครอยากใช้ไฟฟรีแบบนี้ติดต่อ Hello Solar เลยรับรองว่าคุณจะถูกใจแน่นอนจ่ายค่าไฟเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับ แผ่นทองอากงเฮ่งเจียฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดินที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงฮ่องกงโดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีและได้ทำพิธีจากศาลเจ้าโดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอวยพรมงคล ให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตาโชคดีในทุกๆเรื่องด้านหลังประกอบไปด้วยยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซิน คทายู่อีเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลจะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนัก น้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกันและเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้าน ลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว รัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะ กระบองอาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆ สนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิ่งรุ่นที่สอง ติดต่อได้ที่ ไลน์ at The Sixth Sense ที วี ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว
หลักของฮวงจุ้ยคือห้ามมีอะไรบังประตู
อืม
อ่าถ้าบังประตูเท่ากับจะบังสิ่งที่ดีๆเข้ามา
อืมฮึ
อ่าจะเป็นโชคลาภการเงินต่างๆ
อืมฮึ
อ่างั้นหลักฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ควรเอานี้บังครับ
อ่าเพราะนั้นพี่ออมคิดนะเอาง่ายๆนะเอา
ค่ะ
อือฮึ
ความเป็นมนุษย์ก่อนมองไม่เห็นร้านพอแรงแล้วสมมติพอเห็นแล้วมองเข้ามาในร้านเอ้ย
อ่าฮะ
ร้านนี้มีคนอยู่ปะวะเพราะมองไม่เห็นว่ามีคนหรือเปล่าไอ้นี่ขวางหน้าเราอีก
ใช่ใช่ เพราะบางทีอ่ะไฟหน้าร้านก็เปิดตรงนี้ก็เปิด
เออ
ไม่ยืนเปิดร้านหรือเปล่า
เออมีคนปะวะ
อ่า
อ่า
โอ้ยไฟหมุนสองตัวแล้วยังไม่ไปเปิดร้านป้ายก็มีมาเปิด
อ่าฮะ ครับเพราะว่าผมจะบอกนะร้านนี้นะออมซาลอนเนี่ยเขา
ก็ยังไม่เห็น
อือฮึ
ทำเก่งมาก
ครับผม
เขาทำสีผมเก่งมากแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้คือความเฮงมันต้องมาด้วย
อืม อ่า
อ่านอกจากฝีมือแล้วนะ
ครับผม
อ่ะคราวนี้มาถึงตรงนี้ครับเปิดประตูเข้ามา
อืม
ปุ๊บอาจารย์โอเนี่ยบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันยาว
อ่า
มันยาวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบ้านที่มีลักษณะลึกแบบนี้
ดี
มันดี
ดีฮะ
อ้าวแต่มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
บ้านลึกก็ดีเขาแบบเพราะมันสามารถเก็บกระแสของพลังงานได้
อ๋อ ครับ
ถ้ากระแสดีนะแล้วบ้านลึกเนี่ย
อืม
อ่ามองมองให้นึกตามนะ
ครับ
ที่กระแสก็จะเข้าไปเก็บอยู่ข้างในได้การหมุนเวียนดีดีกว่าแต่เกิดบ้านตื้นเนี่ยกระแสปุ๊บพอเจอตื้นมันก็จะย้อนกลับไปมันไม่สามารถจะเก็บกระแสได้
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยเลยพี่เจ
อืม
ถ้าบ้านลึกอย่างนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วว่าข้างในมีอะไรอีก
มันลึกแต่มันดันมาไม่ถึง
อ่า
เห็นไหมพี่ออมมันลึกแต่มันดันมาไม่ถึงกระแสไม่เข้าเพราะนั้นอย่างที่บอกเปิดรูนี้ให้ได้ก่อนนะ
นั่นแหละ อืม
รูขวามืออย่างเดียวนะ
อ่า
จริงๆแล้วนะที่พี่ออมปิดมันมีเหตุและผล
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมเพราะว่าด้านนี้เนี่ยเป็นร้านสะดวกซื้อซึ่งคนก็จะมานั่งกินนู่นกินนี่ควันบุลงบุหรี่
อือฮึ อืม
นั่งดื่มกันแบบใกล้บ้านเราเราก็เลยปิดซะถูก
อ่
ใช่ค่ะ
ไหม
า
ใช่
แต่ว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนี่เดี๋ยวไปตามใน The Sixth Sense คนเห็นผีนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงอยากให้ฉันมาซื้อ
ครับผม
แต่ดันกลับไม่ให้ฉันได้ดี
ร้านสะดวกซื้อดีสำหรับเราเพราะดาวของตรงเนี้ย
ครับ อ่า กระตุ้นนะ
กระตุ้นให้เรา
ครับ
อ่ามีลูกค้ามีเงินเข้ามา
อือฮึ
โดยธรรมชาติของมันเลย
ครับ
อ่าร้านสะดวกซื้อนี่แหละ
อ่าแต่อันนี้กลับไม่ดีนะ
อืม อ่าฮะ
โอเคคราวนี้เข้ามาต่ออาจารย์โอเจออะไรบ้างความเป็นร้านเนี่ย
อ่าฮะ
ความเป็นร้านเสริมสวยหรือเป็นร้านที่จะต้องใช้ผู้คนมากมายเข้ามา
อืม
จริงๆการอยู่ตรงแยกสี่แยกแบบนี้ดีไหม
ก็ไม่ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้เก๊แล้วก็ไม่ใช่ว่าดีก็คืออยู่ระดับกลางเนี่ยพี่เจ
อ่าฮะ
เอาไม่ได้ชงอะไรกับเรามากมาย
ครับ
มันเป็นกระแสที่หมุนเวียนอยู่ด้วยซ้ำไปอ่าที่มีรถเข้ารถออกรถเข้ารถออกแต่กระแสเนี่ยมันผ่านเรามันไม่ได้เข้าบ้านเรา
อืม อืม
อันนั้นนั่นแหละคือปัจจัยหลัก
อืมฮึ
อ่าฮะงั้นสิ่งที่เราต้องการคือกระแส
ครับ
เราตามหากระแสอย่างเดียวทำไงถึงให้กระแสเข้าบ้านได้
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นเทปวันนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะ
นั่นแหละครับ ครับ
ใครที่เปิดร้านไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็เถอะ
ครับ
คุณทำยังไงก็ได้ให้กระแสเนี่ยมันเข้าบ้านคุณ
ครับ
เช่นหนึ่ง ต้องมองเห็น
อ่า
ถูกไหมนี่คือกระแสทางตา
ครับผม
สองไอ้รถที่มันวิ่งเร็วๆเนี่ยบางทีกระแสมันเร็วเกินไป
อ่าฮะ
เขาถึงต้องมีป้ายดัก
อ่ามีอะไรดัก
มีตัวกระตุ้นที่ทำให้ระหว่างที่เราขับรถอยู่เนี่ย
อือฮึ
มันอาจจะทำให้เราแงะเข้าไปเห็นเอ้ยร้านนี้มันทำอะไรวะ
ใช่
นึกออกไหมอันนี้คือการดักกระแส ถูกไหมอาจารย์โอ
ครับผม
สามอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะสอนคุณยังไงนั่นก็คือทิศของคน
ที่ของคน
หน้าบ้านก็เป็นทิศของคน
ครับผม
อ่าเพราะนั้นเนี่ยคนกับคนยังอยู่ได้แต่คุณเหนื่อยนะ
เหนื่อย
แต่ถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นฟ้ากับคน
ฟ้าคน
หรือคนกับดิน
คนกับดิน อ่า
อันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้จะสอนวัดยังไงแต่บอกเลยว่ามันต้องเป็นลักษณะแบบนี้หลายๆคนเนี่ยจะพังมากไปเจอกระแสของฟ้ากับกระแสของดิน
อาจจะ
มาอยู่ร่วมกันนี่แหละ
อันนั้นไปเลย
อืมอ่าเพราะฉะนั้นทำเลนี้ยังได้อยู่นะอาจารย์
ไปเลย ก็ยังได้ก็เดี๋ยวเราก็แก้ไปตาม step แล้วกันเนาะไหนๆมาแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการที่กระตุ้น
อ่าฮะ ครับ
ตามฮวงจุ้ยอีกพี่เจเพราะฉะนั้นวิธีการกระตุ้นเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนึง
อือฮึ ว่ากันอีกทีเลยนะ
ครับผม
อ่ะตรงนี้มีอะไรที่อาจารย์โออยากจะบอกไหมในในเมื่อเป็นร้านแล้ว
อ่ะ ก็คือถ้าดูจากดาวเนาะ
ครับ
ดาวเป็นบ้านของยุคแปดนะตำแหน่งนี้เป็นดาวสองห้า
อืม อืม
ฝั่งนู้นคือดาวสองห้าเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามาสระผมตรงเนี้ยจะมีปัญหา
ครับ อืม
ลูกค้าจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่
เออเป็นไหมเป็นไหมไม่รู้ไม่เคยสังเกต เพราะไม่มีลูกค้ามานานแล้ว
อ่าในตำแหน่งเนี้ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นดาวสองห้าอยู่ดาวเจ็บป่วยเพราะงั้นเวลาทำเนี่ยเวลาสระหรืออะไรไปเนี่ยคือ
อ่า ครับ อืม
ลูกค้า จะจะเขาเรียกว่ามันจะมี ไม่ค่อยสบายตัวแล้วกันเราใช้คำภาษานี้ดีกว่า
อือฮึ
อ่ามันไม่โฟ
อือฮึ
อ่า
แล้วก็ตรงไหนอีกอาจารย์
อาจฝั่งนู้นเลยครับ
ฝั่งด้านนู้นบนบันไดเหรอ
ไปทำบันไดใช่หลังบ้านฝั่งนู้น
ทำไมเราต้องทำยังไงอ่ะ
ก็มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปแก้เอาทีหลัง
ครับแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงอย่างนี้ต้องทำงาน
เดี๋ยวเราคือว่า จริงๆแล้วก็
สมมติไปเจอดาวตรงนี้
เดี๋ยวเราก็ต้องบอกวิธีแก้กับ
ครับ
อ่ากับพี่เขาเนาะ
ค่ะ
อือฮึ
ว่าจะแก้ยังไงดี
อ่าฮะ
อ่า
โอเคตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราข้างหลังเราบอกให้อีกทีหนึ่งซึ่งมันบอกในรายการไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณเอาไปทำผิดเพราะคุณไม่รู้ว่าดาวสองห้าอยู่ตรงไหน
ใช่อีกอย่างแต่ละหลังไม่เหมือนกัน
ถูกไหม อ่าฮะ
อ่ะงั้น ก็คือเป็นเคสแต่ละเคสก็แตกต่างกันไปหลังนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหลังหน้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่สามารถจะนำไปใช้รวมกันได้
อืม ครับ อืมอืมแต่เทคนิคง่ายๆครับก็คือสลายดาวดินนั้นซะ
เจ ใช่
อ่าเพราะว่าสองห้าคือดาวดิน
อ่าฮะ
ถูกไหมก็ต้องสลายดาวดินออกแต่ด้วยวิธีการเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่แล้วกันนะครับผมอ่ะมีคำถามอะไรบ้างเรื่องชัยภูมิฮวงจุ้ย
ครับผม ครับผม ใช่
มันก็น่าจะเป็นตรงหน้าร้านนะคะ
อืม
ที่เห็นเห็นอยู่คิดว่าตัวเองตัวเองก็ก็อยากจะปรับอยู่แต่มันก็มันก็ติดติดบางอย่าง
อันที่เห็นด้วยตานะ ครับ
ครับ
นั่นแหละ
อืม
ที่พูดให้พี่เจฟัง
อืม
ครับผม
หน้าบ้านก็เหมือนกันบางทีลูกค้านั่งหน้าในบ้านมันไม่พอไง
อืม
เราเคยทำเป็นเก้าอี้นั่นแหละ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันร้อนแล้วลูกค้าไม่ค่อยนั่งสุดท้ายเขาก็มานั่งไหนหรือไม่ก็ไม่ไม่รอลูกค้าเดี๋ยวค่อยมารับอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
อ่า
เลยกลายเป็นไหนไหนไม่นั่งแล้วมันร้อนก็เลยยกขึ้น
อืมฮึ
เผื่อที่จะได้ทำอะไรนิดๆหน่อยๆบ้าง
อ่า
ครับ
ขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ก็ไม่ได้ทำสักทีมันก็เลยเหมือนบังแล้วมั้ง
อ่า ปรากฏว่ากลับกลายเป็นว่าเราจะหาเงินเพิ่มกลายเป็นไปบังกระแสของ
มันก็มีส่วน ส่วนที่บังค่ะ
ใช่
ตัวเองซะงั้น
ใช่ครับ
นะอันนี้
แต่
นั้นต้องเปิด
ต้องระวัง
อนาคตน่ะ
ต้องเปิด
ครับ
ตัวเองอ่ะตัวเองอ่ะคือจะเปิดเปิดแล้วเอาออกให้หมดเลยแล้วก็จะทำเป็นบานพับใหญ่ๆปิดเข้ามามันก็จะปลอดภัยกว่า
อืม อืมฮึ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยเราเรายังทำไม่ได้ไงมันก็เลย
อืม
อ่า
ยังต้องป้องกันตัวเองก่อน
อือฮึ
อืมโอเคอ่ะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆบ้านเนี่ยมันมีปัจจัยของตัวเองเนาะในสิ่งที่เราจะต้องเจอมีเหตุและผลของตัว
ครับผม
ค่ะ
เอง
อือฮึ
คราวนี้ไอ้เหตุและผลนี่แหละ
ครับ
มันคือสิ่งที่บอกว่าเราก็เลยต้องปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นแต่ไอ้การปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นเนี่ย
ค่ะ
นั่นน่ะ
อะไรมันเป็นคนตัดสินให้เราต้องตัดสินใจทำแบบนี้และต้องให้เราเจอแบบนี้
อ่า นั่นสิ
อันนี้มันเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นแหละ
ใช่
เดี๋ยวมาว่ากันซึ่งคุณตามได้นะครับกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายทำเรื่องนี้กัน
ถูกต้องครับผม
โอเคอะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Hello Solar นะครับ
ครับผม
คิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar เลยเพราะว่า
ซึ่งฮัลโหลโซล่าครับผม
Hello Solar ช่วยคุณประหยัดได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าไฟ
อือฮึ ค่าไฟ
เนาะค่าไฟคุณจะลงมาเลยติดห้ากิโลวัตต์คุณประหยัดสูงสุดได้ถึง
ครับ
สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะ
โอ้โหสุดคุ้ม
สิบกิโลวัตต์นี่ประหยัดถึง หกถึงเจ็ดพัน บาท
โอ้โห
โอ้โหเพราะฉะนั้นคุณเลือกเลยคุณอยากสูงกว่านั้นก็สามารถประหยัดได้ค่าไฟคุณ
อ่ะ ครับผม
สี่หมื่น ห้าหมื่นหกหมื่น
อ่า
เราก็สามารถทำให้คุณประหยัดได้
ครับ
คิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮัลโหลโซล่าครับผม